สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาอีกแล้วลุงแหวงโทรเอิ้นอีกแล้วมื้อนี้ พานแหวงนี่ต้องมีอหย่างสักอย่างนี่ โทรเอิ้นน้องครับมามามาดันว่า น้ำกำลังดีมาดันว่า ปลาซิวครับพี่น้องทำเมืองมื้อนี้เดี๋ยวไปพอกันอยู่หม่องพุ่นเลย ลุงแหวงอยู่ไสวะ ลุงแหวง อยู่ไส ไปมึงพี่น้องครับโอเคครับไปกันเอา เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วฝุ่น เห็นแล้วนั่งถ่ายอยู่ <laughs> ไปโอ้เบิ่งพานแหวงถ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน เอาลุงแหวงแหวงไหนเฮ้าหมู่นี่
มาคือเก่านั่นล่ะ
บ่ โอ้ย
หมายปลาซิวไปปลาซิว
มาตามคำเรียกร้องเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ
เดิม
ปลาซิว เอามาดิ
แรกเนี่ยอันแรก
อันแรกแม่นว่าเนี่ย
อันแรก
ถังเปล่าถังเปล่า ได้ล่ะ
นี่ดีพี่น้อง
มี คือเก่า
คือเก่าคือเก่า
คือเก่าพี่น้องเอ้ยใส่ยำเด็กกับหมายำนั่นเนาะปลาซิวนี่เนาะ
หมาย หมายเก่าหมายเก่า
หมายแรกที่นี่
หมายแรกพี่น้อง
ไม่ หมายแรก เอวาก็มานำเด้อจ้ามื้อนี้เอวามาเป็นกำลังใจให้ลุงแหวง
เนี่ยบอกแน่ มันสิถึกน้ำ
<laughs> เอาหมายแรกแล้ว จะมันงามคัก
หืม
เออ
อยากเบิ่งอยากเบิ่ง
เอาหมายสองอยู่ใส่หมายสอง
ไม้ท้องนะ
เอ
โอ้
อย่างไก่บ่
ไก่เยอะตัว
ไม่ไก่หลายน้องกะทิขันย่างน้ำเนาะใส่
นี่ได้พี่น้องไม้สอง
คือย่าง9 2 3 9 1
นี่เดี๋ยว เห็นว่านี่มัดอะไรอยู่นี่ นี่มองเก้านี่
โอ้อยู่น้ำกันนี่นะ
มันต้องกันอยู่แล้ว
จุ่มไปเลยตีนี่
จุ่มไปเลย
โอ้
จุ่ม
ไม้สองกับบ่น้อย
ไม้สองกับ
โอ้เขายังอาหารติดอยู่ไม้สองนี่ ว่าเขาไม่เอาลงอีกกะทีได้อยู่เด้นี่
อีกได้อีกอยู่นี่
เออ
แต่เงี้ยมันหลุดไปแล้ว
โอ้เงี้ยมันหลุดแล้วเนาะ
เดี๋ยวลองเบิ่งกันพี่น้อง
เออไม้สองแล้ว
เงี้ยยังอยู่ตรงนี้
แต่ว่ามันถึงน้ำแล้วมันก็จังหวะแล้วเนาะ มันเหนื่อยไปแล้วเขาอ่ะ โอ้
เดี๋ยวนะเงี้ย
โอ้ตายลูก โอ้ลูกสาวกับของแข้งของขา
เงี้ยหลุดไปแล้วพี่น้อง
เนี่ยหลุดไปแล้วอ่ะสร้างยามัน โซ่สองไม้เกือบเครื่องถังเอาไป ไม้ต่อไปครับพี่น้องครับ
บักไก่บักไก่
หมัน เอาอีกแล้ว
นี่ละ
ใจ
อีปะนะลูกสาวว่า
ใจโอ้
แม
เป็นโล
่
แม่นบ่วันเฮียคนน่ะ
อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วเอวะถอยลูกถอย
ถอยแม่ถอย
ถอยแม่
แม่
หักเถอะวะ
พุ่น โอ้บ่หน่อยเด้นี่
โอ้กูได้คนอยากรู้
มื้อนี้มุ่งจานลุงแหวง
15
15ครับพี่น้องครับ
เห็นปลาซิวหลายก็เลยสั่งมาเพิ่มพี่น้อง
นั่นละต้องสั่งตัว
ไปบัดนี้ไป
ลูกสาวไหม
จับก็บ่ได้บัดนี้
ครับพี่น้องครับหมาย3แล้วเอาไป15หมายครับพี่น้องไปนำเฮา เอาบัตรนี่ หมาย4แล้วครับพี่น้องครับ เฮ้ยอีหล่ามังนี่ลูกมังนี่มังอันนี้มังอันนี้โอ้ย
เป็นก่อน เป็นกอง
โอ้ย
งามเลยงามเลย
คัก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 
หมกด้วยมือแรงข่อย
หมกปิ้งนะ
หมกดิ
มกเองเออข่อยสิมกเองดอก
หมกปิ้งไฟ
มันข้าวอ่ะนี่เพื่อน
ข่อยสิตัดหัวหมกเองมื้อแลงนี่
โอ้เรียกว่าตัดหัวปลาซิวเถอะเว้ย
ตัดหัว จะตัดหัว ไปกินย่ำเครื่องเด็ดออกเอา
ข่อยย้านฉลาดบ่หยังดอก ข่อยย้านฉลาด
พูดเด้ เอาหมาย4แล้วไปติดตามกันโอ้ งามอยู่งามอยู่มื้อนี้ ถึงมือนั่นก็ถือว่าโอเคเนาะ ทางใดก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับอีกไม้หนึ่งนะนี่ ไม้ห้า ใส่จ่อๆกันได้ด้วยนี่ ใส่ละ ใส่ละ ใส่ละใส่ละ
พี่น้อง
มาไป ไม่
ถึงไม่แล้ว
งออีกแล้วมันนี่
อ่อนที่เก่า
อ่อน
ข้างเลย
คัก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 
จะโตงาม จะซิ่วงาม
ปลาซิวกับตัวงามงาม
ใส่ฟองอยู่แป้งอยู่
ร้านสาวเพิ่นเฮ้ยวันน่ะสีหน้าลุง
ไม่นังละจ้านักเลงบ่เจ้านักเลงบ่
<laughs> อีหลาก็มาน้ำจ้ามานี่ อีหลาก็มาเมืองปลาซิวน้ำลุงเนาะลูกเนาะ ไปไปต่อเฮาไป ไป มีพมาหลานสาวเพิ่นว่า ขึ้นมาแล้วไม้หกพี่น้องไม้หก บ่แพ้หมู่เราวะไม้นี่ครับ เอาหลานสาวว่า เพิ่นน่ะมีเพิ่นว่าหลานสาวว่าอย่าบอกลูก น้ำที่ถึก ไม้หกแล้วไปครับพี่น้องอันที่7แล้วบาทนี้ มุ่ง7มึงกันชัดๆมึงกันชัดๆ
คนใด
บ่ปันใดบ่ปันใดแต่ก็ ถือว่าโอ้ย โอ้ยอันนี้ปล่อยปลาครับ
ว่าแล้ววะ
ดากมันขาด
ลืม
หรือมัด โอ้โอ้อะ
คิดอยู่ว่าอันนึงมันต้องลืมว่ะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่ะ
ลืมอันนึงถึงว่าได้เบิ่ง
ก็ถือว่าปล่อยปลาไป
ไปมันลงเลยเด้อ
เออโอเคโอเคครับ ตั้งมันเถอะ
เดี๋ยว
อ่ะหมาย8แล้วครับพี่น้อง ตามหมาย7ว่าหันพลาด ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย โอเค
บ่ขาดอันละเครื่องโลหรอก
บ่ขาดอีหลีว่ามื้อนี้ ต้องมี10ขึ้นนะครับมื้อนี้10โลขึ้นละมื้อนี้
มันก็ปัจจุบันบ่ เอา ก็ได้
น้ำไหลเนาะ
น้ำมันไหลปกติของมัน
ไป
บ่เคลื่อนน้ำ
ก็ถือว่างามอยู่ถือว่างามอยู่
บ่เคลื่อนน้ำขาด
เอาอีกไม้หนึ่งครับ ไม้เก้าบาทเนี่ย ไม้เก้าแล้วไม้เก้าแล้ว เสียงสวดคือกันละครับมือ สวดคือกันละ
ถอยไหม
แต่ไม้นี่บ่ปันใดเนาะ ไม้นี่บ่ปันใด
ถอยไหมนะ
อีหล่าถอยลงลูกมาพี่ ถอยมานี่เร็ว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 อีลุงจะเอานี่ลง
ได้นั่นแหละ
น่า
จวดต้องรวดดิ
<laughs>
จะมัดดัก
มาพี่ถอยมาพี่โอ้ลูกสาวนี่ก็เลย ไม้เก้าแล้วเหลืออีก6ไม้ ไม้10เป็นจังไดเป็นจังได
ยิ่งดู
โอ้ก็งามอยู่
ได้อยู่
อายุเงียบ่เบิด
มันเป็นใส่ดีไปดี
เนาะ อีกจะครึ่งชั่วโมงดอก พอดีเลยนี่อีกจะครึ่งชั่วโมงได้รายการได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ยา
5 โมงพอดี
จับจับ
มึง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 ลูกสาวข่อยสิลงขี้ตม งามงามงาม ไม้10แล้วไปครับต่อเขา เอาไม้ต่อไป11เมื่อเสียงเสียงเสียงฟังเสียงจวดจาดฟาดบึ้ม จวดจาดอยู่ งามอยู่งามอยู่ น้ำก็ไหล น้ำไหลคักฝนตก เขาบ่ทันได้ปล่อยน้ำลงทะเล นี่ รายการ โอ้ยมวนมวน มาใส่ข้าวเดียวพอชั่วโมงซ้ำนี่ หมาย12ครับพี่น้องครับ หมายที่12คือเป็นอ่อนอุ้ยช่วยจังซั่นแม่นปลาข้อเขาติ
หนีเก่านั่นแหละพี่น้องตัวเก่านั่นแหละ ก็ยังหมาน
หมานหมานหมานคือเก่า เพิ่นขาวจานพัน นี่
เงียบ่เบิดนี่ เร็วโพดเนาะ
มันเก็บเร็วโพด
เก็บเร็วโพด
กะยามัน
มันคำผม
เออมันคำหรอ
เดี๋ยวเวลามันนั่นแหละ
เดี๋ยวสิเบิดแสงก่อน เดี๋ยวจะบ่มีแสง เพิ่นลูกสาวกับแม่ แล้วก็เล่นขี้ตม เอ๊ะลูกสาวข่อยเล่นขี้ตมม่วนแต่น้องบัดนี้12แล้ว เอาให้มันเบิดเลยเฮา ให้พี่น้องเห็นเบิดทุกอันเลยเฮามื้อนี้เฮา หมาย13ครับ
เงียบ คือมีแต่
ใส่ละ ใส่ละ
ลองเล่นไป
โอ้เงียคือยังหลายแท้ โอ้ก็ยังได้อยู่ ก็ยังเข้ายังเข้า
จำกัดเบิดนะพี่น้อง
โอ้มื้อนี้บ่มีอันน้อยได้หน่อยได้หลายเนาะ มาตรฐาน มาตรฐานซ้ำกันทุกอันเลย โอ้ก็บ่น้อยละไปเต็มถังสีนี่เนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ มาหากินแค่ บ่พอชั่วโมงแหม ไปมึงอันต่อไป
นั่นละ
14ทีนี่
13
อัน13แล้วอันนี้14เห็นปะ เรียวเรียวเลย14เลยพี่น้อง อันที่14แล้ว เป็นไงล่ะฟังเสียง โอ้โห บ่พลาดบ่พลาด
นี่ก็บ่เบิดอีก
ซ้ำกันซ้ำกัน ถือว่าเงียคำแม่นใส่อีกจะครึ่งชั่วโมงนี่พอดีเลย โอ้ ไป อัน15เขาอยู่ไส อยู่หม่องพุ่นติ เดี๋ยวไปลุ้น15กันครับพี่น้องครับไป หมายสุดท้ายครับพี่น้องครับลุ้นกันครับพี่น้องครับโอ้ โอ้
ยังที่เขาอยู่
ได้หมายสุดท้ายครับพี่หมายสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด อันที่15ครับ ผดโอนต้นเลย มึง มื้อนี้ได้ประมาณ ถังสีหนึ่งเนาะลุงแหวง
สีหนึ่งกันนะ
นี่ครับถังสี ถังสีก็บ่น้อยเด้ ยกเมืองเมื่อกี้นี่ได้อยู่ประมาณ 7-8 โล ถึงบ่ถึงตรงนี้ นี่ครับพี่น้องถังสี นี่เอาใบไม้ออกมองด้านนี่ นี่
นวดปลาคอกระโดดกระโดด
ปลาโดก็มีติปลาโดหน่อย นะครับพี่น้องครับ พูดน่ะ ถังสีเลยเดี๋ยวนี้
เต้นลงเด้งเลย
พูดน่ะบ่มีหยังนี่มีแต่ปลาซิวอย่างเดียวเดี๋ยวนี้นี่เต้นออกบ่หรอเอาปิดไว้ก่อน โอ้โอเคครับพี่น้องครับได้แล้วไปหมกกินแรงเฮามื้อนี้ โอเค ไปจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆที่มึงจนจบเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยซิวคือเก่า กับลุงแหวง ไปลุงเฮากลับบ้าน
ไปพี่น้อง
ไปสวัสดีครับ
ถึงเวลาแล้ว5 โมงแล้ว